ตอนนี้นะคะเราก็เตรียมการ์ดไว้แจกเพื่อนๆแล้วนะคะ เรานัดหมายกับเพื่อนๆไปแล้วไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูแจกการ์ดกัน นี่คือ target แรกของเรา มาแล้วนะคะ
Hey, hi.
และ叫什么名字
<laughs> 我叫方言。
มาเรียนนะคะ นี่ก็เป็นของขวัญให้ส่ง给你
哦，谢谢，Thank you very much，谢谢，拜拜。
โอเค 那你们国家的新年快乐怎么说？
啊，Happy New Year！
哦，OK，Happy New Year，拜拜。你们国家的新年快乐怎么说？
Happy New Year！
茶振东，
哈？
茶振东，
茶振东。新年快乐，OK，一二三，
茶振东。
茶振东。โอเค，拜拜，新年快乐，
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ โอเค，新年快乐。
Bonne année.
Bonne année.
我哪里？你们的国家是？
哎，
Bonne année！你的国家呢？
啊，
你的国家是？
你的国家呢？
我的国家是泰国。
你的国家Bonne année 怎么说？
我的国家是刚果共和国。
Bonne année 怎么说？
Bonne année，你先说你的。
我先说我的。哎，本月被叫本月那米喽。
哎，
是什么意思？
Bonne année。
哦，我的 OK，你们
一模一样，会
一模一样。
被叫过那米。
OK。
สวัสดีปีใหม่
Hello everyone. <laughs> Merry Christmas and Happy New Year.
你的国家是尼日利亚，哦，奈及利亚的จ้าโอเค你们国家的新年快乐怎么说？
Nigeria, Nigeria.
对，也是啊，Happy New Year。
啊哦，Happy New Year，你的国家是？
英文就是利比里亚，
อ๋อลิเบียนะอ่า英文
对，
英文是
这是 Liberia。
อ๋อโอเค Happy New Year อุ้ย Happy New Year 新年快乐。โอเค
谢谢。
Boy, I'm kinda new to this. 어떻게 말해야 되지? 그냥 솔직히 말할게, baby, I think I'm in love.
新年快乐จ้า
Thank you จ้ะ อันนี้ของแป้ง เราไม่ได้เตรียมอ่ะ
来了，新年快乐！ <laughs> 哦，谢谢，谢谢，谢谢，น่ารักมากเลยจ้า สนุก
Новым годом!
新年快乐！
新年快乐！
โอเค
2021.
โอเค，你的国家是
我是孟加拉国人。
孟加拉国นะจ๊ะโอเค新年快乐จ้า
谢谢你了，这是你的。
โอ้谢谢ช็อกโกแลตนะคะขอบคุณค่ะ新年快乐怎么说？
Bonne année.
บา
Okay.
บานาโอเค这是法语是吗？
It's French, yes.
อ๋อโอเค这是法语และเนื่องจากว่าเจ้าของไม่อยู่ที่ห้องนะคะ แอบไปปาร์ตี้ที่อื่น เราก็ตั้งใจทำของมาให้ เอาแขวนไว้ที่หน้าห้องแทนแล้วกันนะคะ พอเข้ามาปุ๊บเซอร์ไพรส์เลยจ้านี่จ้า新年快乐จ้า เอาจริงป่ะแต่วันเนี้ยที่แบบเราเชื่อให้พูดถึงสองคนนะบอกว่าแบบว่า ปีนี้รู้สึกยังไงแล้วปีหน้าแบบจะหวังอะไรอะคือแบบคิดไม่ออกอะเพราะเรารู้ว่าแบบมันยังมีโควิดไงเราเลยแบบว่า ไม่รู้มันจะไปยังไงอะ
คือตอนแรกว่าจะบอกครูว่าแบบให้โควิดหายไปแล้วก็ค่อยคิด เพราะว่าถ้าโควิดหายไปอ่ะมันมีสิ่งที่ต้องทำหลายอย่างมากเลย
ใช่ทำหลายอย่างแต่นี่มันแบบมีโควิด
ปีนี้แบบงงมากเลยเนาะ
เออ
ไม่แต่ที่อยากบอกเพื่อนคือเพื่อนๆเก่งมากนะ ปีนี้มันแบบมันลำบากมากจริงๆอะ
แล้วแบบเราก็อยู่กันแบบแค่สามคนอะถ้าแบบว่า ถ้าตอนนั้นแป้งกับเนยกลับไปกับไทยนะก็แบบนี่ก็คงแบบเหงาเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
แบบว่าแต่นี้อยู่ที่ไหนมันก็ไม่อบอุ่นเท่าแบบอยู่ที่ไทยอะ
เออใช่
อยู่ที่ไทย
มันไม่เหมือนกันที่เราอยู่บ้าน
แล้ว
新年快乐
พูดได้ยังวะ
ได้แล้ว
新年快乐เย้ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน ขอให้เจอแต่เรื่องราวดีๆไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เรานะคะได้มีของขวัญมีการ์ดให้กับเพื่อนๆในที่จีนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเรายังไม่มีของขวัญให้กับคนดูของเราเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นวันนี้ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ โชคดีมากๆ เพราะว่าดารินนะคะ จะจัดโปรโมชั่นนี้ให้กับทุกคนเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยจ้า ตัวอุ๊บดีท็อกร่างกายของเรานั่นเองนะคะบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้ดารินทานนานแล้วนะคะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาจนตอนนี้เดือนธันวาคมแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะดารินทานเองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเห็นผลจริงนะคะ ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรนะคะดีท็อกตับดีท็อกเลือดดีท็อกลำไส้นะคะ แล้วก็เป็นตัวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับเราด้วยนะคะทำให้เราเนี่ยไม่แก่ไวนะคะสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่ทานวิตามินหรือว่าทานอาหารเสริมอยู่นะคะ ยังไม่เห็นผลสักทีนะคะดารินปลดล็อกเลยนะคะ ว่าวันนี้คุณจะต้องมีสิ่งที่ไปดีท็อกร่างกายก่อนเป็นล้างสารพิษในร่างกายของเราก่อนนะคะ ให้เลือดสะอาด ให้ลำไส้สะอาดแล้ว พอในร่างกายของเราสะอาดแล้วเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะ ดูดซึมวิตามินได้เร็วมากยิ่งขึ้น เห็นผลคูณ2เลยนะคะแต่คนนะคะที่อยู่ที่นี่จะบอกว่าเฮ้ยทำไมดารินสวยขึ้นทำไมดารินดูดีขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ ดารินทานตัวนี้เลยนะคะ ให้ร่างกายเนี่ยสะอาดก่อน และหลังจากนั้นนะคะ ดารินก็ทานแบบวิตามินอาหารเสริมเลยนะคะดังนั้นจึงเห็นผลเลย วันนี้นะคะ ก็เลยจัดโปรโมชั่นนี้ให้กับทุกคนเลยนะคะ จากราคาปกตินะคะ 1 กล่อง 690 บาท แต่วันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษปีใหม่ให้ไปเลยค่ะ 5 กล่องจากราคาปกติ 3,450 บาท แต่วันนี้เราให้คุณไปเลยค่ะ ในราคา 3,000 บาทเท่านั้นค่ะ และยังไม่พอนะคะ บอกเลยว่าจะโปรโมชั่นพิเศษปีใหม่ 2021 นี้ เพื่อทุกคนเลยนะคะ ก็คือแถมไปให้อีกเลยค่ะ อีก 1 กล่องเลยนะคะ ราคาเต็มทั้งหมดนะคะ อยู่ในที่ 4,145 บาทจ้ะแต่วันนี้คุณรับไปเลยจ้าแค่ 6 กล่องในราคา 3,000 บาทเท่านั้นจ้า ใครสนใจนะคะก็หาได้เลยนะคะที่ LINE แอดนี้ หรือจะทักไปได้ที่ Facebook Page Noodarin Station ได้เลยนะจ๊ะ โปรโมชั่นนี้หมดเขตถึงวันที่ 5 มกราคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะ ใครได้ดูคลิปนี้โชคดีมากๆเลยจ้า ใครสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาเลย มาสวยมารวยไปด้วยกัน ยิ่งสวยเราจะยิ่งมีความมั่นใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ